เข้าไปยันมันต่อน้ำออกฝั่งนี้แต่ว่าเราก็อุดไว้กับรูนู่นแต่น่าจะไม่อยู่มันอาจจะเข้าไปโปล้นในอยู่ในนู่นไปยุ่นไล่วันเลยเนาะ
โอ้นะ
เรายินเสียงมันดังเลยแต่ว่าเราก็ไปเรก
แล้วปกติเขาคนต้องมานี่อยู่ไหม
อะไร
ได้ท่ามหรือไม่ได้ชื่อแต่ไม่ว่า
เขาเขาบอกหวานน่าจะบันเขาเลยการตรงข้องมา
อ๋อ
รุดจากนั้นเลยน่าน่าจะผมคิดว่ามันจะเข้าดังนี้หรือว่ามันโดดขึ้นไปต่างนี้มันก็หมายเป็นไปได้ยากที่ไหน
อืม แล้วตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
แล้วไม่ไม่เล่ตัวอื่นเล่ดีไหม
ไม่เหลือมัน มันแบ่งบานมันอะไรแบบนี้แต่เดี๋ยวผมคิดว่าเป็นเล่น
อ่า
ซึ่งผมว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มากับปัจจี้ก็ ซึ่ง ลูกว่าไม่ได้เลยมันก็มันหมาปักสู้ ตัวมัน เนี่ยมันมีบาปเลย น้องมีเล่บาปไหม บาปมัน ก็มากระดกใหม่มั่งโคกไว้ก็รถจังเรรถมาตรง
อ่า อ่าซึ่งอันนี้มันต้องมาเป็นให้ ลูกเคไปให้เลี้ยงมันนะเนี่ย
คนซื้อถา ซื้อ แล้วก็เขาส่งหมาย
อืม
เออเนี่ย
อืม
อืม ไอ้น้อง
เอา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 
ซึ่ง มันมีไล่ผาเหมือนกันเลยผมว่า อ่าเนี่ย ซึ่งเร็วซึ่งอนุว่าที่ซึ่งผมว่า ถ้าไม่ขายแต่ว่า นึกกันนึกนึกว่าจะเป็นลูกเล่นลูกเล่น แต่ว่าพอมาพ้นทุตายก็เจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ รู้ว่าป้าไปปล่อยถึงตลาดเลย
จะมาไปไหน อืม
แล้วแกก็จับ
แต่ตัวเดียวนะ
เนี่ยเนี่ยติดไปไปก็ใต้ลักต้านไว้เลย เจ้าหน้าที่
อ่า
ตัวเดียว
อันบอกเจอแบบร้อยตัวเดียว
ครับ
มันหลุดมาจากเค
น่าจะกันตรง ใส่กรองใส่ใส่หมาลุดออกได้มันคือไม่แน่แต่น่าจะลุดเร็วไม่โดดลงผู้นี้ การมันอาจจะเข้าไปต่างนั้น ไปอยู่ไล่วันเลยยินเรื่องลงแปลกๆอยู่
อืม อืม อืม
ไอ้ แต่หน้าตีวันมันเลยกี่ตับได้วะ ผมว่าเปลี่ยนไม่ดีก็แต่แต่แรงกัน ยี่สิบแปดกับสิบเจ็ด
ซึ่งไปไปไปอยู่ในครัวนู้นนะ
ในตัวนู้นตายตายมั่ว
ซึ่งเตียวเตียวเตียวหนังท่าก็จะเข้ามาจับอยู่นานไหม
มันจะอยู่กันอยู่ก็ไม่นั่งก็หน้าที่มาตึงมันก็เข้าไปพร้อมเครื่องมือได้เข้าไปพบกันได้เจอหนึ่ง ซึ่งผมว่าถ้าไม่เห็นแล้วมันลำบากจังเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นลูกเล่นไว้เลย
อ๋อ
แต่ว่าพอดีมันเน้น มันก็เร็วมันมาจับได้เร็ว มัน